ครับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ มีพันธกิจในการสถาปนารักษาและถ่ายทอดมาตรฐานการวัดแห่งชาติ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามาตรฐานการวัดแห่งชาติอะไรที่จะได้มีการพัฒนาและก็ถ่ายทอดต่อให้กับทางลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมชัยวัฒน์เจษฎาจินนะครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็น นักมาตรวิทยาในส่วนห้องปฏิบัติการความต้านทานนะครับ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งระบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานปฐมภูมิของทางด้านความต้านทานนะฮะ ระบบนี้จะเรียกว่าระบบ Quantum Hall Resistance นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า QHR นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราได้ ทำการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้คอมเพรสเซอร์มา ได้ chiller มา แล้วก็ได้ระบบ cryostat มานะครับ ระบบ cryostat ก็จะเป็นถังฟ้าๆนี่นะครับ ก็คือเป็นระบบที่ใช้สำหรับทำพวกอุณหภูมิต่ำ อยู่ไอตัวถังสีฟ้านะครับ ก็คือมันจะสามารถทำอุณหภูมิได้ต่ำอยู่ในย่านประมาณ 1.5 เคลวินนะครับ ซึ่ง อุณหภูมิ 1.5 เคลวินนี้นะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับสร้างความต้านทานมาตรฐานขึ้นมานะครับ ณ ตอนนี้นะครับก็คือเราอยู่ระหว่างการ vacuum ก็คือถังสีฟ้าๆนี่นะฮะ โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าปั๊มเทอร์โบนะครับ ระบบนี้นะครับคาดว่าจะติดตั้งแล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดประมาณในช่วงต้นปี 2566 นะครับ นี้เสร็จสิ้นเราก็จะได้มาตรฐาน ปฐมภูมิทางด้านความต้านทานของประเทศไทยต่อไปครับ